ตม.จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกชัดชัยสำเนียง ผู้กำกับตม.จังหวัดอุบลราชธานี โดยด่านศุลกากรช่องเม็ก ได้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจค้นบุคคลและพาหนะ ตรวจสอบเอกสารการเดินทางผ่านออกราชอาณาจักร บุคคลเฝ้าระวัง บุคคลหมายจับ การลักลอบเข้าออกราชอาณาจักร ลักลอบโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ รถเก๋งจากนนทบุรีมาร่วมงานแต่งที่อำเภอเดชอุดม แต่รถเสียหลักแฉลบลงข้างทางชนต้นไม้ ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม 3 ศพ บาดเจ็บ 1 ริมถนนโชคชัยเดชอุดม จากการสอบสวนคนขับ เบื้องต้นทราบว่าเกิดเสียหลักแฉลบลงข้างทาง ไปชนกับต้นสักที่อยู่ริมถนนเสียงดังสนั่น รถอัดติดกับต้นไม้ สภาพรถด้านขวาพังยับ ทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันครั้งนี้ แอบส่องห้องสมุดใหม่วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขม.อุบล บรรยากาศดีมีมุมอ่านหนังสือ มุมพักผ่อน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สัมผัสมุมมองใหม่ Bird Eye View พร้อมให้บริการนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทุกคนเร็วๆนี้ พิกัดชั้น 3 อาคารโภชนาการ ม.อุบลต้อนรับคณะนักบริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการรุ่นที่ 13 ศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการองค์กร ในโอกาสให้เกียรติมาเยือนมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นสถานที่แรกของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการองค์กร ตามโครงการพัฒนานักบริหารระดับสูง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีให้การต้อนรับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศในโอกาสเยี่ยมเยือนและพบปะหารือ เพื่อผสานความร่วมมือในการดำเนินโครงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จากชุมชนสู่สากล ทั้งนี้ได้มีการลงพื้นที่ไปยังอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเยี่ยมชมผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ร่วมลงนามความร่วมมือการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะตับโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลและตัวแทนชุมชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เถระ9รูปเนื่องในวันเทศบาลประจำปี 2566 เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรพร้อมด้วยผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามลงแม่น้ำมูลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีลงแม่น้ำมูลจำนวน2 ล้านตัวจากศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนสิรินธร สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี กิ่งกาชาดอำเภอศรีเมืองใหม่ กิ่งกาชาดอำเภอเดชอุดม และเจ้าหน้าที่กาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และเหล่ากาชาดทั้ง 7 จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 7 ครั้งที่ 1/2566 นายสมพร สร้อยสคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรมการพิจารณาค่าตอบแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ 5/2566 ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พ.ศ. 2544